ประชาสัมพันธ์จังหวัดลำปางนะครับ ในฐานะที่เป็นผู้จัด เวทีสืบเนื่องมาจากกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนหนึ่งนะครับ เสริมสร้างเสน่ห์ การท่องเที่ยวนะครับการค้านี้นะครับก็มีวัตถุประสงค์เพื่อสืบค้นนะครับสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลำปางนะครับเพราะสามหน่วยเนี่ยก็จะได้ให้เป็นที่รับทราบกันอย่างกว้างขวางนะครับผิดชอบในส่วนของ นำกิจกรรมของทั้งสองหน่วยการท่องเที่ยวการค้าการลงทุน โดยมีส่วนร่วมของชุมชนอันนี้เป็นสำคัญ สำนักงานในด้านการประชาสัมพันธ์เนี่ยก็จะมีภาพลักษณ์ของการท่องเที่ยวของแต่ละจังหวัดนั้น มีอะไรก็ได้เชิญ สื่อมวลชนพี่น้อง ท่านผู้เกียรติในวันนี้นะครับก็จะเป็น นะครับร่วมกิจกรรมให้ให้สอดคล้องกันเพราะนั้นกิจกรรมในส่วนของประชาสัมพันธ์ก็ในสี่จังหวัดก็จะทำคล้ายๆกันแล้วก็เหมือนกันนะครับ เมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมานะครับใน
ที่ทำเรื่องของการท่องเที่ยวเลยนะครับ เราเคยได้ยินคำว่าทททใช่ไหมครับมีนะครับ ในขณะเดียวกันเราจะได้ติดตามข่าวสารของประเทศว่า ประเทศไทยเนี่ยทิศทางของการท่องเที่ยวของประเทศเนี่ยกำลังเดินไปทางไหน แล้วจังหวัดลำปางเนี่ยเราจะไปทางไหนนะครับทททเนี่ยจะเน้นในสามเรื่อง ในตลาดในประเทศนะครับทททจะเล่นสองตลาดคำว่าตลาดก็คือกลุ่มนักท่องเที่ยวนี่แหละตลาดในประเทศกับตลาดต่างประเทศ ในประเทศจะเน้นในสามเรื่องหลักๆจะมาเรียนรู้เรื่องของการประชาสัมพันธ์เหมือนกัน ส่วนใหญ่ผมจะเป็นงานที่เป็นผู้ปฏิบัติซะมากกว่านะครับ เราจะเป็นคนที่จัดกิจกรรมตลอดเวลา ถ้าท่านติดตามข่าวสารของสำนักงานเนี่ยจะมีการจัดกิจกรรมตลอดเวลาทั้งในเรื่องของการท่องเที่ยวเรื่องของกีฬานะครับ เดือนสิงหาก็จะมี สิงหาพาแม่เที่ยวอีกนะครับ ก็จะนำคู่แม่ลูก
ประชาสัมพันธ์ปภตำรวจต้องลงพื้นที่ตรงนั้น เพราะฉะนั้นในส่วนที่ว่าทำเกินหน้ามอง เปิ้ลก็จะปรับแต่งมาเรื่อยๆท่านสังเกตดูขยับมาเรื่อยๆนะจ๊ะ เริ่มมาตั้งแต่สะพานเขลางไม่ก็จะ ขยับมาเรื่อยๆตอนนี้มันไปอยู่ที่จุดวัดพระแก้ว แต่ในบนพื้นฐานที่ตั้งไว้คือพื้นที่เมืองเก่า ตั้งคำว่าพื้นที่เมืองเก่านะจ๊ะเพราะฉะนั้นจะต้องมาทำต่อจากแม่ฮ่องสอนไปทรมาได้ โครงการที่เจ้าเสนอไปชื่อโครงการตามรอยอารยธรรมล้านนา
เอ่อที่ เราจะดำเนินโครงการน่ะนะคะก็ตัวต่อมาก็ยังต่อเนื่องนะคะก็คือปีแรกเนี่ยทำซุ้มประตู ปีที่สองทำราวสะพานนะผลงานที่ผ่านตรงสะพานเขลางนะคะค่ะในส่วนตรงนี้นะคะ ค่ะ ตัวนี้ หายไปนะคะแต่ว่าอยากจะบอกว่าเอ่อ รูปแบบสถาปัตยกรรมที่เรานำเสนอในอาคารที่จะก่อสร้างบริเวณวัดพระแก้วดอนเต้าสุชาดารามค่ะยังไม่ได้เต็มประสิทธิภาพทางชุมชนแล้วก็ทางเทศบาลได้ดำเนินการ พูดคุยกันมาแล้วก็ประชุมกันมาจนสรุปสุด